เดินเข้าไปอ้อมหลัง จะไปยืนข้างคุณพี่นะ
โอเคกองดุริยางค์
เอ้ยหนูเอากว้าง
และไทยนะครับของกองดุริยางค์
อ่าเด็กๆ
Giving หน่อยนะ
เออตรงนั้นอ่ะ
มันมุงไปหน่อย
อ่ะหลบหลบ
ลงหมดเลยตรงนั้นอ่ะเหลือแต่
อันนี้มีสองอันเนี่ย
อีกอันหนึ่งในรถ
ไปอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะเด็ก
เดี๋ยวนะ
ๆหรืออ๋อให้พี่กี่เดินไปอยู่ข้างๆคุณเอ้ยคุณคุณพี่ดีกว่าไม่เอามุมเดียวกันไม่เอามุมเดียว
แล้วเดี๋ยวพี่ยังไง
อ๋อเออนี่แหละ
อืมเนี่ยนี่เดี๋ยว
ใช่ดีกว่านะแต่ไม่มีกล้องมารับหน้าพี่หรอครับ
คุณพี่หันเปิดหน้าเขา
เปิดหน้าเขานี่ฮะ
พี่ต้องเข้าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเชิญพวกเราเลยดีกว่า
เมื่อกี้ Giving ได้แล้วนะ
ได้ค่ะ
ฟางมุมฟางเลยนะ
มุมฟางนะฮะพี่พูดนี้เลี้ยวฝาคุณฟอยเลยดีกว่า เหมือนฟางว่าไง กำกลับพี่ ชอบมากเลยใช่ไหมล่ะ
พี่อยู่อีกครั้งนะครับเดี๋ยวให้เขาน้องเขาเชิญ
โอเคครับ
งั้นคือเข้าที่ปกมือ
งั้นผมขอเสียงตบมือให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดให้แล้วกัน
ดีใจไหมดีใจไหมพี่กีเอาไมค์ยื่นเลยความรู้สึกเป็นยังไงคุณครูรู้สึกยังไงเอาคุณครูก่อน
ถามครูก่อนเลยดีกว่า
แล้วก็เด็กๆที่เห็นของนะคะ
ครับ
ครับห้าสี่สามสอง
แล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ใช่รายการ The Giving ขอเสียงตบมือหน่อย ขอขอต้นเรื่องเลยดีกว่า
อ่าคุณครูก่อนเลยครับ
ครูรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะก็ตื้นตันใจ ที่ยังมีคนเล็งเห็นความสำคัญของดนตรีไทย
อืม
อย่างนี้ครับเรียกว่าพอเพียงไหมครับสำหรับวงดนตรีที่จะสร้างขึ้นมา
แต่ว่าเราก็จะสร้างต่อไปไม่หยุดอยู่แค่นี้
เพิ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ได้อีกยาวนานครับดนตรีไทยต้องอยู่คู่ประเทศไทยเราอีกนานแน่นอนแต่อย่างที่บอกนอกเหนือจากเราสองคน ชาวตลาดไทยพี่ๆแฟนคลับเรายังมีผู้ผู้ที่รู้จริงนะฮะด้านนี้นะฮะจากกองดุริยางค์ทหารเรือครับเขาชื่อว่าอะไรครับ
พันจ่าเอกหญิงนะครับอังคณาอ้วนล่ำนะครับเป็นนักดนตรีเลย
ครับ
นักดนตรีไทยเลยของกองดุริยางค์ทหารเรือครับขอ
เชิญหน่อยครับ
พันจ่าหญิงอังคณาครับเชิญหน่อยครับ อยากให้มาช่วยน้องๆแล้วคุณครูแนะนำเกี่ยวเกี่ยวกับเครื่องดนตรีว่าเครื่องดนตรีชุดนี้เนี่ย ครบชุดยังไงบ้างแล้วก็มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ก็เราได้ รับการติดต่อจากทีมงานนะคะว่าจะมามอบเครื่องดนตรีให้กับทางโรงเรียนมงกุฎเนาะ
ครับ
ก็เราเป็นนักดนตรีไทยที่ ปฏิบัติราชการอยู่กองเรือทหารเรือค่ะแต่อันนี้เป็นอาชีพเสริมที่ สร้างดนตรีไทย ไว้ขายนะคะ
ครับ
เป็นอาชีพเสริมค่ะ
ครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าขายอยู่แล้วแล้วก็เลยสามารถที่จะทำได้ในราคาถูก
ใช่ค่ะ
สามารถเอามาใช้เอาหาซื้อได้ด้วยราคาถูกใช่ไหม
ฮะต้องบอกว่าเป็นคนเล่นด้วย แล้วก็มีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในกองดุริยางค์ทหารเรือเนี่ย
ในกลุ่มนี้ก็คือเจ้าของบริษัทเนี่ยค่ะก็เป็นนักดนตรีไทยเหมือนกันแล้วก็ ทุกชิ้นนี้ก็คือสร้างจากบริษัท นี้นะคะแล้วก็
ครับ
ทางทีมงานติดต่อไปเราก็เห็นว่าจะมามอบให้กับทางโรงเรียนเราก็
ครับ
อยากจะร่วมบุญด้วยค่ะ
ครับ
อยากยินดีที่น้องๆแบบยังศึกษาวัฒนธรรมไทยไว้ ก็เลย ร่วมร่วมบุญด้วย เลยคิดราคาแค่หนึ่งในสามของราคาจริง
โอ้ยตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยฮะ
สุดยอดมากครับ
ใจบุญจริงๆนะฮะนะฮะ
โอ้อยากให้พูดถึงความพิเศษนะครับของเครื่องดนตรีชุดนี้หน่อยครับว่าเป็นชุดใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ครับ
ก็เป็นอ่าเป็นวงมโหรีเครื่องใหญ่นะคะ ชุดใหญ่คือเต็ม เครื่องใหญ่เลยแล้วก็สมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วก็คืออยากให้น้องได้ใช้เครื่องดนตรีที่มีคุณภาพอะค่ะ
ครับ
ก็ทุกชิ้นเราก็คัดเกรดเอมาเลย
ถูกต้องครับก็ดูจาก
แต่คิดราคาแค่หนึ่งใน
หนึ่งในสาม
โอ้โหขอย้ำว่าหนึ่งใน
ขอย้ำว่าหนึ่งในสามนะฮะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกไป เพราะว่าการระดมเงินของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากแฟนคลับนะฮะหรือว่าจากรายการ The Giving รวมไปถึงนะครับพี่น้องชาวตลาดไทยเนี่ยยังไม่เพียงพอ
ครับ
ถ้าไม่ได้รับส่วนลดตรงนี้จากกองดุริยางค์ทหารเรือ
ถูกต้องนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่ะเมื่อกี้ถามความรู้สึกของคุณครูไปแล้วนะฮะ
น้อง
ความรู้สึกของน้องๆเนี่ยคุณเลือกเลยคุณเลือกคุณเลือกเลย
น้องหญิงคนนี้ไม่ต้องพูดเลยมามาอยู่ด้านหน้าหน่อยเป็นไงบ้างครับ วันนี้เห็นเครื่องดนตรีชุดใหญ่ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูเล่นอะไรหนูเล่นอะไร ซออู้นะฮะ
มีมาด้วยมีมาด้วย
นี่นี่ไงเมื่อกี้อยู่
มีมาด้วยมีมาด้วย มีมาด้วยนะครับวันนี้
เมื่อกี้ที่เราพูดกันคือเราข้อมูลผิดคุณครูเขาไม่ได้ตีขิมเก่ง
ครับ
นี่อะไรหนูถือไว้
คุณครูตีตะเข้
นู่น
นี่
นอนอยู่นู่นดูไหม
ลอยมากับน้ำท่วมเลยเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็น
เดี๋ยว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 มันมันมีซอของตุ้ยด้วยเหรอครับ
เฮ้ยทำไมมีชื่อผมอ่ะ
ร่วมสื่อสารศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วมีนักดนตรีเป็นคุณตุ้ย เอฟ สาม เหรอฮะ
ไม่ใช่
คืออะไรครับวันนี้
อย่างที่บอกว่ามีผมมีแฟนคลับอยู่ที่กรมศิลปากร
ครับ
เขาก็ช่วยช่วยเหลือมา
ไหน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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้
เรานะฮะชุดใหญ่
ตอนนี้ด้วย
มีการดีดคอรัสกันแน่นอน นะฮะเพราะมีหลายชิ้นจัด
สิบคนไม่พอแล้ววงนี้ต้องยี่สิบคนแล้ว
ขอดูจะเข้หน่อย ใช่ใช่ที่เขาจับได้ตอนช่วงน้ำท่วมไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
ใช่ฮะนี่ครับคุณครูใช่ไหมฮะ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น
มีใครอยากเล่นมั่งมีใครอยากเล่นมั่ง โอ้โหคนนี้อยากเล่นทุกอย่างเลย เล่นได้หมดเลย
แน่นอนคุณเต็มเต็มวงขนาดนี้นะฮะ
โอเคต่อไป
ดังนั้นเดี๋ยวช่วยกันขนขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับแล้วเรามาตั้งเซตวงกันจะมีจะมีการเล่นให้ดูไหม
ก็มี
มีไหมมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาตั้งกล้องเราแล้วเราไปวางในเซตเนี้ยเล่นจริงเลย
แล้วแล้วเซตเซตนานแล้วครับครูถ้าเกิดจะเล่น
ต้องตั้งเครื่อง
ต้องตั้งอะไรวะ
เซตเท่าที่อันที่
เอาแบบที่มันเล่นได้
ได้แล้วค่ะก็ได้แล้ว
อย่างเช่นระนาดนี่ไวไหมเสียบเสียบปึ๊บๆนะเบาๆเอาใหม่
ไม่ต้องตั้งเสียง
พี่พี่ขึ้นขึ้นไปดูว่าตรงไหนวางตรงไหนแล้วห หนูจะวางกล้องแค่ไว้แล้วก็วางจุด
เป็น fast speed เป็นชิ้นเดียวจนสองชิ้นสามชิ้นจนเต็มนะ
พี่อันนาเชิญด้านเชิญด้านบน
แล้วข้างบนเราเคลียร์ของเรา
ให้ยกของ
เดี๋ยวให้เกียร์ให้พักตรงนี้แป๊บนึงแป๊บแป๊บ
เยี่ยมค่ะ
นี่นี่เอง
มีคล้องป่ะมีคล้องป่ะ จะเอาไปขวาง
ตังตังตังนี่นี่เขาตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพี่เขาเพิ่งได้มาเมื่อตอนน้ำท่วม
ใช่ครับผมคนละจระเข้นะมันจระเข้
มาอีกแล้ว
เล่นไปแล้ว
มาอีกแล้ว
อุตส่าห์บอกเล่นไปเอาไอ้ขวางคลองเขาหน่อย ร้อนร้อนจริงๆอยู่ก็ร้อนร้อนจริง
อันนี้คือต้องขนไปขนขนไปจริงใช่ไหม
ใช่
เออก็เนี่ยให้พี่ๆแฟนคลับ เขา ถือร่วมกันไป
เออนอกจากเขาจะ จ่ายเงินให้แล้ว
ถ้าพร้อมบอกนะ
ถามพี่เขายังว่าเขาอยากมีส่วนร่วมหรือเปล่าเหนื่อยไง
ไกลไง
พี่บอก
ตุ้ยตกบันไดลงมาประกอบยากแล้วรุ่น
เดี๋ยวบอกมาวุ่น
ได้ค่ะยินดี
ได้ใช่ไหมคะ
สรุปอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในรถตู้อันนี้ของของ
อันนี้ของมาจากรถ
ของแฟนคลับ
เสริมมา
พี่พักครับมันจะมีกล่องไอ้ The Giving อ่ะ ที่เงินที่เขาบริจาคเอาอยู่ข้างบนนะโอเค
เราอยากเล่นถึงนะถึงพอนะ
อ่ะเข้ายก
เอาไหม
เนี่ยผมอยากดูนี้มากกว่า
ถ้าพร้อมบอกนะ
อันนี้ที่ประเทศเล่นปะใช่ปะ
ได้หมด
จระเข้ใช่ปะ
ได้
เนี่ยเราเราเราช่วยยกจะเกมใหม่
เป็นชิ้นนี้พี่
คนละตัว
ตัว เอาเถอะ
เอา
เกมแล้วนะ
พร้อมครับ
เราแก้กันนะ
เออเดี๋ยวผมเข้าคิวให้
พี่สำลีค่ะ พี่ดูนะคะว่าเป็นชิ้นไหนพี่ก็เลือกบอกวางมุมวางเลยนะ แต่พอครบแล้วมันจะเป็นมุมที่ไม่ย้ายแล้วนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
ในห้องในห้อง
แสดงว่าตอนนี้คนไทย
ใช่
ช่วยคนไทยได้แล้วส่งออกเมืองนอกไหมครับ ตามมา
ในห้องใหญ่
เออเดี๋ยวให้เดินขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยว
เหมือนเอาเขาอยากได้
จะรู้
เดินขึ้นไปแล้วไปหลุดเดินหลุดไป
ไม่ เออ
เดินหลุดไปก่อน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดินพอเดินขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อล้ออย่างเดียวโอ๊ย
เดี๋ยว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 พอเดินขึ้นไปอะของที่ยกไปให้เดินเลยห้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซ็ตตรงระเบียงก่อนแล้วเดี๋ยวเอายกเข้าไปทีละชิ้นทำความสะอาด
คือเดินหลุดเข้าไปนะน้องน้องถือไปก็คือเดินหลุดเข้าไประเบียงไปก่อน พร้อมค่ะ นำทีม
Record
อ๋อครับเดี๋ยวเราจะช่วย
ตรงต้นไม้ครับนิดนึงครับคุณพี่
น้องๆน้องๆขยับหลบนิดนึงค่ะ
พี่ครับพี่
นี่ด้วยอ่ะ
อันนี้ต้องมีไหม
คือต้องถ่ายเดี๋ยวสัมภาษณ์กันเพราะว่าเสียงจริงเลย
ห้าสี่สามสอง
ในเมื่อเครื่องดนตรีครบครันขนาดนี้
ครับ
จะช้าอยู่ใหญ่
คนขึ้นไปเลย
เร็ว
นี่ไงของคุณเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะผมขอชิ้นเล็กๆ
เนี่ยของคุณไง ยกไป
ไป
เออคนเดียวเลย
นี่ต้องจับได้แถวบางบางบ่อ ไอ้เบา เบาเบาอยู่
อ่ะน้องๆหยิบได้แล้วเดินขึ้นไปเลยครับคนไหนหยิบได้แล้วเดินขึ้นมาเลยค่ะ
ลองมันกัดลองมันกัด
คนละจะเข้
เอาจริงไหมพี่แฟนคลับช่วยได้
ได้ได้ได้
ครูเล่นหนักเลย
พี่ตุ้ยพี่หมีขออีกรอบพี่ตุ้ยพี่หมีขออีกรอบ
นี่แหละประเด็นที่ขออีกรอบเนี่ย
โอ้ยอย่าโอ้
ถ้าไม่ใช่ตุ้ยเขาไม่ขอนะเนี่ย ของของอ่ะยกไปเลยคนเดียวอ่ะ
เหมือนจะไม่สบาย
พี่มียาแก้ปวดท้องไป
หัวไป
ไม่เบา
นี่นี่ไป
อย่าเพิ่งเอาเข้านะดูไปก่อนนะ
งาน
ทำดีหน่อยพี่ทำดีหน่อย